ขอให้ท่านรักษาความกล้า รักษาเจตนารมณ์ในการทำหน้าที่ของประชาชนต่อไปเป็นกำลังใจให้คุณรักชนกเสมอ ขอบคุณนะคะ คุณใบเฟิร์น ขอบคุณคุณสิริหมี นี่มีแรงไปทำงานต่อแล้วพรุ่งนี้ ก็มีอีกอันนึงนี่ ส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีใหม่ อันนี้ไม่อ่านแต่ว่า บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอยืนยัน เลี้ยงข้าวไอ้
ใบนี้ดีนะคะ
ช่วงหาเสียงอะมันเป็นช่วงที่มันมีแรงกดดัน มาโดนโจมตี หาเสียงเหนื่อยใช้แรงเยอะ ต้องตื่นตีห้ากลับบ้านสามทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยนอนน้อย ถามว่าอะไรที่ มันจะ ทำให้ลุกไปทำงานต่อได้ในวันถัดไปใช่ไหม นี่ไง วันนี้ไปสมุทรปราการแล้วก็ โอ้ย มันเลอะนิดนึง วันนี้ไปสมุทรปราการแล้วก็ได้น้องมานะคะ จริงๆได้มาพร้อมหมวกอีกใบหนึ่งเขาบอกว่าอยากให้ใส่หมวก แต่ว่าเวลาหาเสียงอะเราไม่ค่อยใส่หมวก เพราะว่า เวลาใส่หมวกแล้วมันจะปิดหน้าใช่ไหม โอเคมันกันร้อนได้มันปิดหน้ามันจะทำให้ไม่ดำแต่ว่าคือบางทีคนนะไม่เห็นว่าเป็นเราเราก็เลยไม่ค่อยใช้ ได้น้องคนนี้มา โอ้ โอ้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  แล้วก็ จดหมายน้อยๆน่ารัก จดหมายน้อยน่ารัก อ่านให้ฟัง นิดนึงแล้วกัน ถึงน้องไอซ์ขอบคุณที่มาสมุทรปราการนะคะ ดีใจมากๆ ขอบคุณที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ต่อสู้ต่างๆนานาแหกประกันสังคมแหกทุกวงการอย่างกล้าหาญ หลายๆเรื่องไม่เคยรู้มาก่อน พอรู้ก็โคตรโมโหเลย ช่วยกลับเข้าสภาต่อไปไฟให้อีกนะคะ ทำของขวัญมาให้ถักเองนะเนี่ย นี่รูปส้มนะคะ ทำของขวัญมาให้ถักเองนะเนี่ยทำครั้งแรกเลยส้มน้อยน่ารักไหม น่ารักมาก นะคะ จะเบี้ยวๆหน่อย แล้วก็มียาอม อ่า ยาอม แก้เจ็บคอ มีเต่าเหยียบโลกด้วย เออ มียาอมแก้เจ็บคอ มีเต่าเหยียบโลก นะคะ เดินทางเจอผู้คนเยอะ อยาก อยากให้ระวังเรื่องอาหารการกินของที่รับมาจากประชาชน อ่า ใช่ เช่นของพี่ ฮ่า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  เพราะเรา มีพวกไม่ชอบหน้าเยอะ กลัวมันจะมาทำร้ายด้วยการเข้าทางอาหาร พี่ฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับปริศนา คดีปริศนาบ่อยเลยแอบกังวลแทนเป็นห่วงมากๆ ไม่อยากให้ใครมาทำร้าย กลัวเคสแบบที่ชลบุรีมาถึงเนื้อถึงตัวต้องระวังมากๆ สี่สิบหก เท่าเลยสุดท้ายจะตามพรรคส้มตลอดไปนะคะ ขอให้ได้เป็นรัฐบาล คือมันจะมีอาหารแบบ คือจริงๆอะเวลาใครให้อะไรมาไอกินหมดเลยนะ ซึ่ง ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้อง คือมันต้องแบบว่ากินอันที่มันซีลแบบเนี้ย แบบเนี้ยซีลแบบเนี้ยได้ เพราะว่าบางทีใช่ บางทีมันอาจจะวางยามา ก็มีอีกอันนึงนะคะ วันนี้มีจดหมายน้อยสองอัน ถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตอนนี้ตกงานแล้วนะคะ เออ คุณรักชนก ดิฉันขอส่งจดหมายฉบับนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านในวันที่ทำหน้าที่เพื่อประชาชน อาจเต็มไปด้วยแรงกดดันคำวิจารณ์ ความท้าทายรอบด้านการยืนหยัดทำงาน การเมืองด้วยความซื่อตรงและความจริงใจจึงไม่ใช่เรื่องง่ายขอให้ ท่านเชื่อมั่นในอุดมการณ์และอย่าลืมว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยที่มองเห็นเจตนาพร้อมอยู่ข้างคนทำงาน ในวันที่ความถูกต้องไม่ได้รับเสียงปรบมือบางครั้งความกล้าหาญของท่านถูกตั้งคำถาม ขอให้รู้ไว้ว่านักสู้ที่แท้จริง ไม่ได้ วัดจากคำชม ขอให้ท่านรักษาความกล้า รักษาเจตนารมณ์ในการทำหน้าที่ของประชาชนต่อไปเป็นกำลังใจให้คุณรักชนกเสมอ ขอบคุณนะคะ คุณใบเฟิร์น ขอบคุณคุณสิริหมี นี่มีแรงไปทำงานต่อแล้วพรุ่งนี้ ก็มีอีกอันนึงนี่ ส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีใหม่ อันนี้ไม่อ่านแต่ว่า บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมขอยืนยัน เลี้ยงข้าวไอ ใบนี้ดีนะคะ เอาไปเคียนข้าว นี่ วันนี้